เจ้าชายน้อยกับมังกรน้อย ในอาณาจักรแห่งเมฆคำรามมีเจ้าชายน้อยนามว่า เมคา ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่ วันหนึ่งขณะที่เมคากำลังสำรวจป่าลึกลับ เขาบังเอิญพบกับมังกรน้อยตัวเขียว ชื่อ ฟ้าคราม ที่บาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้กับสัตว์ร้าย เมคาตัดสินใจช่วยเหลือฟ้าครามด้วยความเมตตาและความกล้าหาญเขาพาฟ้าครามกลับไปที่ปราสาทและใช้สมุนไพรวิเศษที่เรียนมาจากหมอหลวงรักษาให้ฟ้าครามหายดี ฟ้าครามรู้สึกซาบซึ้งในความช่วยเหลือของเมคามาก จึงขอเป็นเพื่อนและร่วมผจญภัยไปกับเมคา ทั้งสองออกเดินทางไปยังดินแดนลึกลับ เพื่อตามหาสมุนไพรหายากที่สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับผู้คนในอาณาจักร ระหว่างทางพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ทั้งสัตว์ร้ายยักษ์กองทัพมดแดงและปริศนาโบราณ แต่ด้วยความช่วยเหลือของกันและกัน พวกเขาก็สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดมาได้ ในที่สุดเมคาและฟ้าครามก็พบสมุนไพรหายากและนำกลับมาสู่อาณาจักร ผู้คนต่างดีใจและยกย่องให้เมคาและฟ้าครามเป็นวีรบุรุษ เมคากลายเป็นเจ้าชายผู้กล้าหาญที่ทุกคนรัก และฟ้าครามก็กลายเป็นมังกรน้อยที่แสนรู้และ